สวัสดีคร
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับตัวแทนทีมชาติไทยฮีโร่เหรียญทองซีเกมครั้งที่
ับ
33 ครับ เย
เย้
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยแสดงความยินดีด้วยสำหรับเหรียญทองที่ได้มานะครับ โชว์เหรียญสักนิดนึง
นี
นี่
่
อันนี้คือของจริง ไม่ใช่ช็อกโกแลตข้างในนะฮะมีสัก
ครับ
ช็อกโกแลตพี่ไปกัดแต่หักปะ
ที
หักฟันหัก
<laughs> อ่ะพูดคุยกันสักนิดนึงครับ หลังจากที่ได้เหรียญทองมา มันต่างเยอะไหมกับการที่เราแข่งให้กับ สังกัดหรือว่าสโมสร
ต่างกันเยอะครับเพราะว่า สโมสรมันทำเพื่อตัวเองมากกว่าใช่แล้วก็เพื่อทีมส่วนทีมชาติมันทำเพื่อชาติ
อืม
ก่อนอื่นต้องบอกท่านผู้ชมก่อน คือน้องๆเนี่ยเพิ่งจะคว้าแชมป์โลกมานะครับนี่คือถ้วยแชมป์โลกล่าสุดก่อนที่จะมาคว้าเหรียญทองซีเกมปิดท้ายให้กับปีนี้ของพวกเรา
ใช่นะครับ
ต่างกันเยอะไหมแชมป์โลกกับแชมป์เหรียญทอง
ต่างกันเยอะครับภูมิใจ เพราะว่าได้เหรียญทองมากกว่าใช่
อืม
โชว์ธงทิโชว์ธง เราเริ่มแข่งตั้งแต่กี่ขวบอะ
เป็น
14ครับ
ตอนนี้ล่ะ
20
20 ได้ทั้งแชมป์โลก
อืม
ได้ทั้งเหรียญทองซีเกมนะท่านผู้ชม
ครับผม
ถามคนต่อมากันบ้างดีกว่านะครับโมชิเป็นไงบ้าง
ครับ
ครับ ดี
รู้สึกเป็นไงบ้างตอนที่เราแบบว่าได้เป็นตัวแทนทีมชาติไทยแล้ว
ครับรู้สึกดีครับดีใจเป็นเกียรติครับเป็นเกียรติ
นี่เป็นเกียรตินะครับ
ใช่ที่ได้เข้ามารับใช้ชาติ
แล้วความรู้สึกหลังจากได้เหรียญทองเลยจังหวะนั้นรู้สึกไงบ้าง
เออง่ายๆครับภาษาบ้านๆก็รู้สึกฟินครับ
รู้สึกฟินนะครับ
ใช่
ยากไหมยากไหม
ยากครับไม่มีอะไรง่ายสำหรับพวกผม
น่านะครับก็สุดยอดมากๆนะครับ
น้องก้อนล่ะความรู้สึกของเราเป็นยังไงครับ
ครับก็ ไปถึงที่ได้เหรียญทอง
ใช่
ที่ได้เหรียญทองก็รู้สึกเป็นเกียรติเลยครับอย่างแรกก็แล้วก็รู้สึกดีใจมากครับที่แบบ ช่วยทีมชาติไทยได้แบบอีกเหรียญเอ้ยอีกหนึ่งเหรียญทอง
อืม
จริงๆน้องเนี่ยเพิ่งจะได้รางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าของการแข่งขันชิงแชมป์โลกมาด้วยนะครับ
ใช่
แล้วก็มาปิดซีเกมอีกครั้งหนึ่งน้องเกดล่ะครับ
ครับ ครับผม ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เหรียญทอง
แล้วคุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างจริงๆน้องเกดเนี่ยคุณพ่อคุณแม่สนับสนุน
ใช่มาเชียร์ด้วยนะครับถึงขอบสนามเลย
นะครับมาเชียร์ด้วย เป็นยังไงพอได้เหรียญทองมาเขาว่ายังไงบ้าง
ก็ ดีใจครับก็ไม่ได้ว่าอะไรก็จะเอาเหรียญทองไปฝากแม่
นี่วนกลับมา
นี่
global นิดนึงที่เราไปได้แชมป์โลกมา ตอนนั้นเราจำได้ไหมว่า คัดกันมากี่ทีมทั่วโลกเพราะจริงๆมันเป็นสถิติโลกลง Guinness World Record ด้วยนะกี่ทีม
ใช่
ครับผมรู้ครับ
นะปอนรู้
ก็ประมาณ600,000กว่าคนครับ
600,000 กว่าคนถ้าผมจำไม่ผิด
เฮ้ย นะ
630,000 คนโดยประมาณ
น่าจะ 6เดี๋ยวขอนึกเลขก่อน618778
โอ้โห
นะครับก็คือทั่วโลกเนี่ยเราสมัครแข่ง Free Fire รายการนี้เข้ามา600,000 คน
ครับ
และนี่คือ4คนที่อยู่ที่1ของโลกนะครับสุดยอดมากๆใช่
ที่ดีที่สุด 4 คนจาก 600,000 คนท่านผู้ชมเรียกได้ว่านี่คือยอดข่าวแล้วอ่ะ
อืม
อยู่ที่สุดแล้วนะครับอ่ะแล้วกว่ามันจะเป็นแบบนี้ได้ทั้งแชมป์โลกทั้งซีเกม เราเดินทางมายังไงสำหรับนักกีฬา e-sport ต้องเริ่มต้นยังไงครับ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยน่าจะยังไม่คุ้นชินว่ากีฬา e-sport คืออะไร แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราอยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านรู้มากขึ้นว่า
ใช่
เอ๊ะ พวกเนี้ยเกมที่มาแข่งเนี่ยมันคืออะไร e-sport คืออะไรอะน้องเกณฑ์ลองตอบสิ เริ่มต้นจากการเล่นอะไรมาก่อนทำอะไรมาก่อนครับ
ครับก็ตอนนั้นก็เรียนครับ เรียนแล้วก็เล่นเกมไปเรื่อยๆครับก็เริ่มมาเจอ Free Fire เพิ่งเปิดใหม่พอดี
อืม
ครับผมแล้วเล่นรู้สึกว่าสนุกครับมันเหมาะกับเราเลย
ครับ
ก็เลยเล่นมาตลอดจนได้เป็นนักแข่งครับเข้ามา semi-pro
อืม
อืมก็คืออะไรไต่ระดับขึ้นมาเรื่อย
ใช่ครับไต่มาเรื่อยๆจนอยู่จุดสูงสุดครับ
ครับ
ๆนี
นี่
ห่วงโซ่เหรอ
ใช่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารครับตอนนี้
เออ อ่ะผมอธิบายให้ฟังคือน้องเกณฑ์เนี่ยก็เริ่มจากที่น้องบอกเนี่ยเรียนแล้วก็เริ่มอยู่ในการฝึกซ้อมการแข่งเล็ก
<laughs>
ๆ ที่เป็น semi-pro มาก่อนก่อนที่จะมีการดึงตัวเข้ามาสู่ระดับมืออาชีพนะครับ
อืม
ที่น้องๆนั่งกันอยู่ตรงนี้เนี่ยมีอาชีพเป็นของตัวเอง มีสังกัดเป็นของตัวเอง แล้วก็มีเงินเดือนเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ คนถามว่าอ้าวแล้วทำไมเรียนอยู่อยู่โดดมาทำตรงนี้ได้เลย เพราะว่าเขามีสังกัดชัดเจน แล้วก็มีรายได้ชัดเจนนะครับ
ใช่พูดถึงรายได้บ้างดีกว่า
ครับ
ต้องบอกว่าการแข่งเกมในปัจจุบันเนี่ยรายได้นี่ไม่น้อยนะครับพี่เมฆ
ไม่น้อยครับ
เราให้กันผู้ชมไทยกันคร่าวๆดีกว่าว่ารู้ไหมว่าสังกัดเนี้ยคว้าเงินจาก Free Fire อย่างเดียวนะครับไปเท่าไหร่แล้ว
อืม
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไม่น่ามีใครรู้นะครับ
อ่า ใช่ครับ
ถามน้องๆดีกว่านะรู้ไหมว่าสังกัดตัวเองคว้าเฉพาะ Free Fire นะไม่รวมเกมอื่นนะไปเท่าไหร่แล้ว
120 ล้าน
120 ล้านนะครับ
ผมคิดว่า
น้องป้อนล่ะน้องป้อนคิดว่าเท่าไหร่
ว่าคิดว่าเท่าไหร่
ว่า80 ล้าน
80 ล้าน
อ่า
85 ล้าน
85 ล้าน
คุณโจ้ครับ
90ครับ
90 ล้านเลขใกล้ๆกันนะเลขใกล้ๆกัน
ท่าน ผู้ชมอาจจะตกใจไอเด็กพวกนี้ขี้โม้
<laughs>
แต่ความจริงแล้วกี่ล้านนะครับพี่อาโตะ
82 ล้านนะครับ82 ล้านอันนี้คือเฉพาะเกมเดียวนะแล้วก็สโมสรเดียวด้วยโอ้โหเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับปีนี้ปีเดียวดีกว่าเฉพาะปีนี้ปีเดียวคว้าไปเท่าไหร่แล้วบุรีรัมย์
82 ล้าน ครับ ใช่
12,400,000 บาทครับ
นี
เอ่อ
อันนี้จำได้
ครับผม
จำได้เงินอาจจะเพิ่งเข้านะครับ
เออ <laughs>
ก็เฉพาะปีนี้ปีเดียวก็คว้าไปแล้ว12 ล้านแล้วต้องบอกเลยว่าการแข่งขัน
ใช่
e-sport ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแบบเด็กเล่นอะไรอย่างนี้มาเป็นแบบเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นงานอดิเรกแล้วมันทำเป็นอาชีพได้จริงๆนะครับแล้วก็เงินเนี่ยมันไม่น้อยเลยจริงๆ
อืม ครับ
นะครับ
ถามน้องป้อน อะไรที่นักกีฬา e-sport ควรจะทำและอะไรที่ไม่ควรทำถึงจะมาเป็นแบบพวกเราได้
ก็ สิ่งแรกครับที่คิดว่าควรทำเลยก็คือการมีวินัยครับ ก็คือว่า ถ้าคิดว่าตัวเองอยากแบบเดินเส้นทางนี้แล้วก็ควรแบบไปให้สุดครับแล้วก็ต้องรู้ limit ตัวเองด้วยว่าแบบทำได้ประมาณไหนแต่แบบถ้าเราไม่เก่งก็แบบควรจะเลือกทางไหนดีกว่าแบบนี้
อืม
อืม
แล้วสิ่งที่ไม่ควรทำเลยก็คือ ผมคิดว่าก็การไม่มีวินัยนี่แหละครับแบบสำคัญที่สุดแล้วเอ้ย แบบไม่ดีที่สุดแล้วก็คือต้องมีวินัยกับตัวเองครับถึงจะแบบประสบความสำเร็จได้
อืม
ครับ อ่ะ ก่อนที่เราจะเข้ามาสู่ทีมสังกัดอาชีพได้เนี่ยนะครับ มันมี วิธีการยังไงบ้างอะสำหรับการที่จะพัฒนาตัวเองจาก semi-pro หรือว่าเพิ่งหัดเล่นเกมเนี่ยขึ้นมาสู่มืออาชีพให้น้องเกตตอบสิแหมส่งสายตาแสดงว่าอยากจะตอบ
อืม
ครับก็อย่างแรกเลยคือต้องมีทีมก่อน ทีมเล็กๆแล้วก็หาไปลงห้องซ้อมเล็กๆเล่นๆก็ได้ครับแต่ถ้าคุณเล่นเก่งเล่นเข้าตาเดี๋ยวจะมีแบบว่าทีมใหญ่ๆจับตามองครับผม
ครับ อ่า
ก็ไม่ยากครับง่ายๆนิดเดียว
อย่างน้องเกตเนี่ยคือผมเห็นเขาในห้องซ้อมซึ่งตอนนั้นน่ะจริงๆน้องเป็นตัวสำรองอยู่ทีมนึงที่เพิ่งจะเข้ามาเริ่มแข่งในลีกนะครับแล้วก็ไปซ้อมแล้วผมก็เห็นเฮ้ยน้องคนนี้เล่นได้ก็เลยลองดึงขึ้นมาแล้วก็เนี่ยจากตอนนั้นที่ยังเป็นเด็ก13 14อ่ะจนตอนนี้เป็นแชมป์โลกแล้วเป็นแชมป์ซีเกมแล้วนะครับแต่ผมมองว่าหลักๆก็คือ ตอนที่ลงไปซ้อมอ่ะ มันต้องมีเป้าหมาย
อืม
เพราะว่าถ้าลงไปซ้อมขำๆเล่นๆแล้วแบบเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยคนที่เขามาดูอ่ะมันก็น่าจะมองไม่เห็นอะไรในตัวเรา
อืม
เวลาลงไปซ้อมแล้วมียิ่งมี stream เดี๋ยวนี้มี stream มองดูง่ายเนี่ย ต้องตั้งใจเล่นต้องตั้งใจซ้อมจริงๆมีเป้าหมายในการซ้อมผมว่าทำได้ทุกคนถ้าสมมติว่าอยากจะก้าวเข้ามาอยู่ในมืออาชีพจริงๆนะครับ
พูดถึงคนที่แข่งมานานนะอีกคนหนึ่งเลยนี่โจนะครับ
โจ้
เป็นยังไงบ้างครับโจเทียบวงการ e-sport เมื่อก่อนกับตอนนี้เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันต่างกันไหมทั้งในมุมมองของผู้ใหญ่ที่มองมาหรือว่าในมุมมองของเราก็ตาม
ก็ต่างครับสมัยก่อนมันก็เขายังไม่ได้เปิดรับ e-sport
ครับ
เยอะเท่าตอนนี้ครับตอนนี้เขาก็เริ่มแบบเปิดโอกาสให้นักกีฬา e-sport ในไทยมากขึ้น
อืมก็เหมือนผู้ใหญ่แบบ มีเปิดมากขึ้นว่าแบบเอ้ย e-sport มันคือกีฬาอย่างหนึ่งนะครับให้ความสำคัญมากขึ้นก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับในวงการ e-sport วงการกีฬาของเราด้วย
อ่ะน้องเกตครับน้องเกตถามน้องเกตเพราะว่าผู้ปกครองน้องเกตเนี่ยสนับสนุนน้องเกตมาโดยตลอดเพราะเห็นกันมาเชียร์ด้วยล่าสุดใช่ไหมพี่อาร์ต
ใช่ครับ
อยากฝากอะไรถึงผู้ปกครองน้องๆที่อยากจะเข้ามาสู่วงการ e-sport บ้างอยากจะเป็นแบบเราเนี่ยน้องๆอยากจะเป็นแบบเราแต่ว่าผู้ปกครองอาจจะยังไม่เปิดรับลอง สักนิดหนึ่งครับ
ครับก็อยากให้พ่อแม่ทุกคนครับลองเปิดใจให้ลูกทำในสิ่งที่ ตัวเองชอบครับ ครับผมก็ให้อยู่ในขอบเขต
อ่ะอย่างตอนที่เราไปขอคุณแม่เพื่อจะมาแข่งขันเนี่ยคุณแม่น้องเกดว่ายังไงบ้างแล้วก็น้องเกดไปขอคุณแม่ยังไง
ครับก็ไม่ว่าอะไรครับตอนนั้นผมก็มีแบบว่ามีเงินได้จากรายการแข่งครับผมก็ทำให้เขาเห็น ครับผมเขาก็ยอมรับมาโดยตลอดแล้วก็ support
อืม ก็เหมือนพิสูจน์ตัวเองว่าเอ้ยเรามาใส่ทางนี้จริงจังนะครับมี
ครับ
ใช่ครับ
เงินจริงๆเราทำได้จริงๆเพื่อที่จะแบบเหมือนพิสูจน์ตัวเองให้เขายอมรับนั่นเอง
เราจะรู้ตัวเองได้ไงว่าเราเก่งพอที่จะมาอยู่ตรงนี้ได้อะเพราะบางคนโอเค อยากแข่งแต่มันไม่ได้ทุกคนที่มันเก่งพอที่จะมาอยู่ในจุดที่เราแข่งอ่ะมีวิธีดูไหมว่าแบบเอ้ยเราเก่งพอไหมอ่ะอย่างน้องป้อนคิดว่ายังไงครับ
ผมว่ามันแบบผมว่าเด็กอ่ะมันจะรู้ตัวเองครับว่ามันควรไปต่อได้ไหมหรือว่า ควรแบบหยุดดีไหมแบบ ว่ามัน ยังไงมันรู้ limit ตัวเองอะครับแบบว่าของแต่ละคนว่าเออเราไปต่อได้นะหรือว่าเราควรพอแบบไปทางอื่นดีกว่าอะไรแบบนี้
ครับ อืม
ผมเทคนิคผมว่ามันไม่มีมันอยู่ที่ตัวเองล้วนๆเลยส่วนใหญ่ครับเพราะว่าถ้าเราแบบเก่งจริงเราก็จะคิดว่าตัวเองทำได้แต่ถ้าแบบว่าเราคิดว่าตัวเองทำไม่ได้แล้วมันก็คือทำไม่ได้แน่นอน
ครับ อืม
ถ้าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้แล้ว
แต่หลักๆน่าจะยอมรับตัวเอง
ใช่ครับ
ก็คือต้องมองตัวเองให้แบบซื่อตรงที่สุด
ใช่ ใช่ครับ
ประมาณนี้ครับ สำหรับชี้บ้างเป็นยังไงถ้าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่จะต้องมาดูเราหรือว่าเราต้องพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคุณมีเทคนิคอะไรไหม
มีครับ ว่ามีส่วนเพราะว่า
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
เหมือนพ่อแม่ก็แบบว่าช่วย support เราให้เราแบบไปถึงเป้าหมายให้ได้เร็วที่สุดอะ
อืม
แล้วเขาก็ support อย่างเต็มที่ ผมก็อยากให้ทุกคนแบบตั้งเป้าหมายไว้สูงๆ มันจะได้แบบ ตั้งใจจริงๆ
ครับ
ให้ไปถึงฝั่งฝันได้
การที่เรามีสังกัดเนี่ยแล้วก็สังกัดเข้ามาสนับสนุนเรามันแตกต่างจาก การแข่งขันกันเองที่เป็นเด็กๆรวมกันเองมากน้อยขนาดไหนอะนอกจากเงินเดือนนะเอาที่ไม่ได้เกี่ยวกับเงินเดือนเลย มันต่างกันเยอะไหมครับ
ก็อย่างแรกเลยก็จะเป็นแบบว่ามีแคมป์ครับ
บูทแคมป์อยู่รวมกัน
ใช่ใช่
ก็คือเป็นบ้าน
ครับ
ที่น้องทุกคนเนี้ยต้องมาอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตร่วมกันซ้อมด้วยกันใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับแล้วก็เวลาแบบเราผมไปสถานที่ต่างๆก็จะแบบออกค่าเดินทางให้
อืม
ไม่ต้องเสียค่าเดินทางเองก็ แล้วก็จะมีพวก แบบว่าพวกน้ำดื่มอะไรแบบนี้แบบว่าเขาก็จะเตรียมให้ทุกอย่างใช่สวัสดิการทุกอย่างประกันอะไรมีหมดเลยครับ
ก็คือสวัสดิการมีหมด อาหารน้ำดื่ม ครับ
ใช่
ก็คือเหมือนพนักงานเงินเดือนทั่วไปแต่ว่าก็มีสวัสดิการ
ใช่
โอเค
แล้วความเนี่ยความเฮี้ยบความโหดความมีวินัยของบ้านบูตแคมป์เนี่ยมันต่างกับเราอยู่บ้านยังไงบ้าง
ก็ถ้าเป็นเวลาซ้อมก็จะมีแบบจัดแบบเป็นวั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 นเลยครับก็เหมือนเราเข้าไปโรงเรียนเลย
อื ม ก็คือมีเวลาซ้อมเวลาออกกำลังกายมีอาหารอะไรอย่างนี้นะก็โหสุดยอดมากนะเหมือนกับเป็นนักกีฬานะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
ที่ไม่ใช่แบบวันๆนั่งแต่เล่นเล่นเกมไปเรื่อยๆ
ก็ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนนักกีฬาฟุตบอลเลยซ้อมเป็นเวลาตื่นนอนเป็นเวลามีอาหารเตรียมไว้ให้มีตารางการออกกำลังกายด้วย
ใช่ไหมพี่เมฆ
ใช่ครับ
นะครับการเข้านอนนี่เราก็ต้องเข้าเป๊ะไหม
อืม
ก็อยู่ที่ว่าวันนั้นโค้ชเขาให้แบบว่าซ้อมกี่โมง
อืม
ใช่ครับก็แล้วแต่เราว่าจะจัดสรรแต่ห้ามเกินนี้นะ
อืม
อ่า
ห้ามเกินแบบนี้ใช่
ก็จะมีเวลาแบบรีแลกซ์ของเราเองส่วนตัวด้วยประมาณนี้ประมาณ
ใช่ครับ
อืม
นี้เราไปเตะบอลกันบ่อยไหมเตะบอล
ก็ไปบ่อยพี่ก็เตะกับทีมอื่นด้วยนะก็ส่วน
อ่า
อ่า
ใหญ่ก็พวกผมก็จะชวนทีมอื่นไปด้วย
เคยเตะกับทีม GM ด้วยนะ
จริงไหม
เออเคยไปเตะด้วยกันด้วยนะตอนนั้นก็มีพาสตรีมเมอร์ไปก็เฮฮากันเดี๋ยวไว้ว่างๆก็นัดน้องๆไปอีก
เอ อ ครับ ได้ครับแต่ว่าพี่อาร์ต คือเด็กเราอ่ะเด็กไทยท่านผู้ชมเป็นเด็กที่ต่างชาติมองว่าเป็นศักยภาพอันดับหนึ่งของโลกนะแล้วก็มีหลายๆหลายๆทีมหลายๆสังกัดจากต่างประเทศมาลงทุนในประเทศไทย
ใช่นะครับ ใช่ ไม่ว่าจะเป็นไวตาโปนะครับทีมฟอลคอนนะครับมี
อ่าครับ อืม
AG Global นะครับ
อ่า
แล้วก็มี Twisted Mind ด้วยนะ
โอ้นี่มาจากทั่วโลกเลยนะ
ใช่หลายประเทศเลย
โซนยุโรปโซนซาอุดิอาระเบียแล้วก็มีโซนเอเชียของจีนก็มีโอ้มาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ผู้ปกครองหลายๆท่าน
ใช่ ใช่นะครับ
ลองดูน้องๆอาจจะเป็นเพชรอีกดวงหนึ่ง
นะมาล้มหน่อยล้มเขาหน่อยเนี่ยเขาอยู่จุดสูงสุดแล้ว
ลงเขาหน่อย ใช่เพชรอีกเม็ดหนึ่งเม็ดงามที่จะเติบโตมาสู่วงการ e-sport ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ป้อนครับ หลายๆคนเนี่ยน้องๆเห็นเราแข่งซีเกมได้เหรียญทองมาเป็นฮีโร่ของพวกเขาแล้วอยากเดินตามพวกเราบ้างเงี้ย มีจุดเริ่มต้นหรือว่าทัวร์นาเมนต์เล็กๆทัวร์นาเมนต์อะไรที่แนะนำให้น้องๆเขาไปลงทำการแข่งขันกันไหม
ก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องดูว่าเราอะสนใจเกมไหนแบบเป็นเกมแนวอะไรก็เดี๋ยวนี้มันมีแบบการแข่งหลากหลายเกมมากเลยก็เลือกที่เราถนัดแล้วก็สนใจไปแข่งดีกว่าครับแล้วก็ เดี๋ยวนี้ของ Free Fire เราก็จะมีแบบปีหน้าก็จะเป็น Thailand Spring ครับก็ จะคัดเข้ามาแข่งกับพวกผมที่เป็นตัวแทนของ SEA ก็คือแข่งระดับนานาชาติแล้วก็ยังมีทั้งแบบทัวร์โรงเรียนแล้วก็ มีทัวร์หญิงแล้วก็ของสตรีมเมอร์อะไรแบบให้เราเลือกเข้ามาแข่งแบบอีกเยอะเลยครับ
ครับปีหน้าทัวร์นาเมนต์เยอะขนาดไหนครับพี่อาโตะครับ
โอ้ต้องบอกว่าอย่างการีน่าเรา support เรื่องการแข่งขันแบบเต็มที่อยู่แล้วของ Free Fire ปีหน้าเนี่ยทัวร์เยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นของไทยหรือว่าของต่างประเทศเองก็ตามในต่างประเทศเนี่ยก็จะมีลีกใหม่ๆนะลีกอเมริกาลีกอะไรเนี่ยเข้ามาแข่งชิงแชมป์โลกกันนะก็จะยากขึ้นสำหรับน้องๆแน่นอนเพราะจะมีประเทศใหม่ๆเข้ามานะครับรวมไปถึงของไทยเนี่ยก็มีทัวร์นะไม่ว่าจะเป็นทัวร์ที่คัดไปแข่งชิงแชมป์โลกก็มี
ครับ อืม ครับ
ทัวร์ระดับภูมิภาคที่แข่งกันในแบบ Southeast Asia ก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นทัวร์โรงเรียนก็ยังมีนะใครๆน้องๆที่แบบเรียนอยู่เนี่ยไปจ่ายกันเลยถึงโรงเรียนเลยก็มีนะครับทัวร์ที่เป็นทัวร์หญิงก็มีนะครับใครที่แบบว่าไม่อยากมาแข่งกับทัวร์ชายเรามีแยกทัวร์หญิงให้เป็นพิเศษด้วย
ครับ อืม ครับ
นะประเทศเพื่อนบ้านเราก็จะมีจัดทัวร์นะตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยนอกจากผู้เล่นไทยก็จะมีผู้เล่นเพื่อนบ้านมาอยู่ด้วยนะเช่นสปป.ลาวนะปีหน้าก็จะมีทัวร์ลาวด้วย
ครับ ว้าน่าสนใจมาก
รวมไปถึงใครที่แบบว่าอยู่บ้านนะไม่อยากไปไหนอยากเล่นเกมอยู่บ้านเนี่ยสามารถเข้าไปดูทางช่องทางสตรีมเมอร์ต่างๆได้เขาก็จะมีการจัดทัวร์ที่มีรางวัลให้นะครับก็คือมีช่องคนนู้นคนนี้เนี่ยตลอดทั้งปีนะครับสำหรับปีหน้า
อืม ครับผม
นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับแชมป์โลกแล้วก็แชมป์ซีเกมด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ